สวัสดีค่ะ ทุกคนกำลังอยู่กับปายใน MissPaiJourney ตอนนี้เราอยู่กันที่ไต้หวัน เมืองแห่งชา ชา แล้วก็ชา
เรากำลังจะกลับไปที่ airport ค่ะ เออ โอเค อันนี้ เข้าไปแล้วรถมันเต็มค่ะ เราขี้เกียจยืน เพราะว่ามันประมาณครึ่งชั่วโมง รออีก ยี่สิบ นาทีรถจะมาก็เลยรอดีกว่า จะได้ไม่ต้องยืนเวลาเหลือ
โอเคค่ะ หลังจากที่ลงรถไฟมาก็พบว่าจริงๆ เราต้องไปเช็คอินที่ Terminal วัน แต่ตอนนี้เราอยู่ที่ Terminal ทู ชั้นที่ลงจากรถไฟก็จะเจอกับฟู้ดคอร์ทเลย ก็เลยแวะเข้าห้องน้ำแล้วก็หาอะไรรองท้อง ก่อนที่จะหาวิธีไป Terminal วันต่อไป ฟู้ดคอร์ทที่นี่โอเคนะ ใหญ่มากสะอาด ส่วนเรื่องราคาก็ราคาปกติเลยเหมือนทานในห้าง จานละ หนึ่งร้อยถึงสามร้อย ไต้หวันดอลลาร์ สำหรับใครที่เงินสดหมดแล้วก็ไม่ต้องกังวล ร้านที่นี่เขารับ LINE Pay ค่ะ
คือที่นี่เขาใช้ LINE Pay ง่ายๆมากๆ แล้วก็ไปที่ Wallet แล้วก็ไปที่ Pay เสร็จแล้วก็เป็น My Code แล้วก็ เอ่อ ถ้าเราผูกบัตรเครดิตไว้หรือเราเติมเงินไว้อะค่ะ มันก็จะอยู่ในนี้แหละ ก็เลือกเปลี่ยนอะไรอย่างงี้ได้ แล้วก็ตรงเนี้ยมันขึ้นไต้หวันอัตโนมัติเลยนะ มันรู้ด้วยนะว่าเราอยู่ที่ไต้หวัน สะดวกสบายสุดๆ โอเค เราจ่ายที่ LINE Pay แล้ว โอเค thank you อันนี้ก็เป็นไก่ เป็น signature ของเขา
หลังจากทานเสร็จแล้วเราก็ขึ้นไปหารถไฟของสนามบินที่วิ่งเชื่อมระหว่าง Terminal วันและ Terminal ทู เขาให้บริการฟรีค่ะ เดินขึ้นไปตามป้ายได้เลย รถไฟจะอยู่ที่บริเวณชั้น สาม ของ Terminal ทู ค่ะ
ตอนนี้เรากำลังอยู่บนรถไฟ จาก Terminal สองไปที่ Terminal หนึ่ง เอารถเข็นขึ้นมาได้ด้วยนะ กี้แบบไม่มีคนขับ เรามาถึง Terminal สองโดยสวัสดิภาพ <laughs> กำลังจะไปเช็คอินแล้วค่ะ หลังจากเช็คอินเข้ามาแล้วมีอะไรให้กินบ้างนะคะ ขนมปัง อาหาร เอ่อ เบอร์เกอร์คิง กังฟูที อืม ชาไข่มุก ร้านกาแฟ แต่ว่าร้านกาแฟอยู่ ซี สาม คือเราต้องขึ้นไป บี สอง แล้วก็ตรงนี้ตรงหัวมุมมันมีเหมือนแบบ ขายของฝาก ช็อกโกแลต ตัว ขนมสับปะรด ห้าร้อยหกสิบ สิบฮาโล สี่ร้อยเจ็ดสิบ มีเก้าชิ้น ห้าร้อยสิบ อันนี้สี่ร้อยสามสิบ คิตตี้เลเวอร์ เอ้ยมีอันนี้อีกแล้วว่า น่ารักอ่ะ ร้อยสิบ นี่ที่นี่ก็มี เท่าไหร่อ่ะ เท่ากันไหม คล้ายๆกันไหมนะ อัน อุ๊ย ว้าว น่ารักมากเลยอ่ะ สองร้อยแปดสิบห้า เป็นสมุด ว้าว ว้าว สวยอ่ะ น่ารักอ่ะ หมุนได้ไหม ว้าว เก๋อ่ะ เราจะต้องไปขึ้นที่ B ไปเกต บี สอง ค่ะ ข้างในนี้ดูกันว่ามีอะไรบ้าง ก็จะมีร้านที่บอกเนาะ ร้านขายของฝาก ที่ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ แล้วก็ไม่ค่อยถูกเท่าไหร่ แล้วก็จะเป็นพวก เอ่อ แบรนด์เนม
最后 Final boarding announcement. Passengers on Jetstar Japan Flight five
โอ้ มีโซมาโล มีร้านอาหาร อันนี้น้ำเปล่าขวดละเจ็ดสิบห้า โอ้ ชาอู่หลงโคบู ขวดละร้อย High Mountain อู่หลงโคบูก็ขวดละร้อย Homey Kitchen มีชานมไข่มุกข้างในนี้ มีที่นั่ง มีเบอร์เกอร์คิง เบอร์เกอร์คิงราคาเซ็ตละประมาณสองร้อย อยากกินอ่ะ เบอร์เกอร์คิงก็คือเป็นร้านสุดท้ายแล้วค่ะ หมดจากเบอร์เกอร์คิงแล้วก็ไม่มีร้านก็ต้องเดินกลับไปกินเบอร์เกอร์คิงเหมือนเดิม อ๋อเขามีห้อง prayer room นะ แล้วนี่ก็คือ บี ทู ที่เราต้องไป Hello, may I have this one please for a set?
Okay, you want original spicy?
Or or original.
Two eighty-eight.
Can I pay by uh, Line Pay?
Bye bye.
Thank you.